เอมิ ได้ข่าวใหญ่หรือยัง ปู่ Buffett จะวางมือจากตำแหน่ง CEO ของ Berkshire Hathaway แล้วนะ
จริงเหรอพี่ Warren Buffett ผู้ชายที่ถือโค้กทุกครั้งที่ขึ้นเวทีนั่นน่ะนะ
ใช่ครับ เขาจะลงจากตำแหน่ง CEO ตั้งแต่ต้นปีหน้า แต่จะยังอยู่ในบอร์ดบริษัทเพื่อให้คำปรึกษาอยู่บ้าง
แล้วใครจะมาเป็น CEO คนใหม่คะ
Greg Abel ครับ คนที่ดูแล Berkshire Hathaway Energy มายาวนาน ปู่วางตัวเขาไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้หลายปีแล้ว
แปลว่าบริษัทเตรียมตัวมาแล้วสินะคะ
ใช่เลยครับ ปู่ Buffett เคยพูดไว้ว่า ถ้าผมไม่อยู่ เกรกจะดูแลแทนผมทันที แสดงถึงความมั่นใจเต็มเปี่ยม
แต่ตอนเขาออกราคาหุ้นตกเลยไม่ใช่เหรอคะ
ตกทันที 6%คิดเป็นมูลค่าหายไปราว 2.3 ล้านล้านบาท เพราะตลาดประเมินว่า Buffett พรีเมียมอาจจะหายไป
นั่นแสดงว่านักลงทุนจำนวนมากยอมถือหุ้นเพราะศรัทธาในตัว Buffett โดยตรง
ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นหุ้นก็ค่อยๆ ฟื้น เพราะหลายคนมองว่า Greg Abel ก็มีศักยภาพ และบริษัทยังมีพื้นฐานแข็งแกร่ง
Greg Abel มีประวัติยังไงคะ
เขาอยู่กับ Berkshire มาตั้งแต่ปี 2000 บริหารธุรกิจพลังงาน จนกลายเป็นกำลังหลักของบริษัท และยังเป็นรองประธานดูแลกลุ่มธุรกิจไม่ใช่ประกันอีกด้วย
เขาดูรู้จักวัฒนธรรมองค์กรดีเลยนะคะ
ใช่ครับ และปู่ก็พูดเองว่า เขาเข้าใจหลักการของ Berkshire อย่างแท้จริง
แล้วเขาจะเปลี่ยนนโยบายไหมคะ
ไม่ครับ เขาพูดไว้ชัดว่าแนวทางการลงทุนระยะยาวแบบ value investing จะยังอยู่เหมือนเดิม
ดีค่ะ ฟังดูมีวินัย แต่ยุคนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็ว เขาจะตามทันไหมคะ
บางคนก็มองว่า Abel อาจจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ได้ดีกว่าปู่ด้วยซ้ำ เพราะมาจากสายพลังงานที่ต้องปรับตัวตลอดเวลา
แล้วเขาจะกล้าลงทุนใน AI หรือพลังงานสะอาดไหมคะ
น่าจะค่อยๆ ครับ เขายังยึดหลักลงทุนในสิ่งที่เข้าใจลึกซึ้ง เหมือนเดิม แต่จะกล้าขยับมากกว่า Buffett
ตอนนี้ Berkshire มีเงินสดเยอะมากใช่ไหมคะ
เยอะมากครับ เกือบ 3.5 แสนล้านดอลลาร์ หรือราว 12 ล้านล้านบาท เป็นเงินที่ใช้เป็น safety net หรือใช้ในยามวิกฤต
แต่หลายคนก็ถามว่าเมื่อไหร่จะใช้เงินสดให้มันงอกเงยสักที
ใช่ครับ ถ้าไม่ใช้นักลงทุนก็บ่น ถ้าใช้ผิดก็ยิ่งโดน ดังนั้นการบริหารเงินสดจึงเป็นโจทย์ใหญ่ของยุคใหม่
แล้วมีโอกาสจ่ายปันผลไหมคะ
ก็มีคนคาดว่า Abel อาจพิจารณาเรื่องนี้ในอนาคต เพราะผู้ถือหุ้นบางกลุ่มอยากเห็นรายได้สม่ำเสมอ
พูดถึงพอร์ตหุ้น เคยเห็นว่า Apple เป็นสัดส่วนใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เคยแตะ 40%ของพอร์ตหุ้น แต่ล่าสุดปู่ขายออกเกือบครึ่ง คงเป็นการล็อกกำไรและลดความเสี่ยง
แต่ Apple ยังเป็นหุ้นเด่นในพอร์ตอยู่ไหมคะ
ยังครับ มูลค่ายังระดับหลายหมื่นล้านดอลลาร์เลย ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่
แล้วหุ้นอื่น ๆ ที่ยังถืออยู่ล่ะคะ
มี Bank of America Coca-Cola American Express Occidental และอื่น ๆ ที่หลากหลายพอสมควร
แต่ Berkshire ไม่ได้มีแค่พอร์ตหุ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Berkshire เป็น Holding Company ที่ถือกิจการจริงกว่า 60 แห่ง ตั้งแต่รถไฟ ประกันภัย พลังงาน ไปจนถึงร้านอาหาร
นั่นทำให้มีรายได้มั่นคงจากหลากหลายทาง
ใช่เลยครับ และนั่นคือจุดแข็งที่ทำให้บริษัทแข็งแกร่งแม้ไม่มี Buffett
แต่ความเสี่ยงหลักตอนนี้คือความมั่นใจในผู้นำใหม่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ Buffett Premium ที่เคยช่วยดันราคาหุ้นอาจจะค่อยๆ จางหายไป
แสดงว่าอนาคตต้องวัดกันที่ผลงานล้วนๆของทีมใหม่แล้ว
ใช่เลยครับ ถ้าทำได้ดี หุ้นจะฟื้นความมั่นใจกลับมา แต่ถ้าพลาดก็โดนกดดันหนัก
พูดถึงผลประกอบการปีล่าสุดเป็นยังไงคะ
ปี 2024 Berkshire ทำผลตอบแทน 25.5%สูงกว่า S&P 500 ที่ 23.3%ถือว่ายังชนะตลาด
แล้วรายได้รวมล่ะคะ
มากกว่า 371 ล้านดอลลาร์ และมีกำไรปฏิบัติการกว่า 47 ล้านดอลลาร์ เรียกว่าขนาดเท่าเศรษฐกิจย่อยๆ เลย
แต่ขนาดที่ใหญ่ขนาดนี้การเติบโตแรงๆ คงยากแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปู่ก็ยอมรับว่า Berkshire ใหญ่เกินไป จนยากจะโตแบบหวือหวาอีกต่อไป
ฟังดูเหมือน Berkshire กำลังจะเป็นกองทุนรวมระดับประเทศเลยค่ะ
พูดได้เลยครับ แต่ก็เป็นกองทุนที่มีเงินสดมากที่สุดในโลก
แล้วถ้ามีวิกฤตอีกครั้ง เอเบิลจะกล้าลุยเหมือนปู่ไหมคะ
ตรงนี้ต้องรอดูครับ ถ้าเขาใช้เงินสดสร้างดีลมูลค่าสูงได้ ก็จะพิสูจน์ตัวเองเลย
สุดท้าย หุ้นนี้ยังน่าลงทุนอยู่ไหมคะ
สำหรับนักลงทุนระยะยาวที่มองพื้นฐาน ผมว่ายังน่าสนใจ บริษัทแข็งแกร่ง มีเงินสด และมีรากฐานที่มั่นคง
แต่ถ้าใครคาดหวังเติบโตแรงๆ แบบยุคแรก อาจต้องปรับความหวังลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อัตราผลตอบแทนจะขึ้นอยู่กับฝีมือทีมใหม่ ไม่ใช่แค่ชื่อเสียงปู่อีกต่อไป
ฟังดูเหมือนบัตรใหม่ของตำนานได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริง ๆ ค่ะ
ครับ และไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร อย่าลืมว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าในรายการลงทุนอะไรดี